ส,สวัสดีครับอันน<อ>ี้<อ>ห้เจติตาม<อ>ชมราชสีสตูดิโอนะครับโบมที่กำลังเห็นอยู่นี่นะครับเป็นโบมจากวัดเหนืออำเภอสุวรรณภูมนะิจังหวัด้อยเอ็ดนะเปินอนุรักษ์ไว้เพื่อสือให้คนหลุหลังบึงโบมตอนนี้กำลังเห็นครับ ไวยงามกับบติดตามเนี่เด้อรับโบมเป็นสิ่งที่หาเบิองกยากสวยงามแบบ้ามิลลิสอเมตรสามสิบเก้าสองเมตรสามสิบเก้านะครนะับงนี่คือบมบมอเจ็ดสิบัวัดเหนืออำเภอสวนรภูมิจังหวัดรอยเอ็ด แล้วับหลวงพอ่อพระคู่อนทระเดียกพระยาธุกิจเจ้วาวาดสุ่มเป็นอนุรักษ์ไว้ให้ค้นช่วยอยูหลังเบืง้งนันคือเบืง้งเพื่อนขนกับเพื่อเคยเห็นว่ามันเป็นด่ายบูมตีดัาดังพี่น้องเลยดังมา,างครับให้เงินให้ทองนะครับพี่น้องสนใจอย่างมาเบื้งกับ สนใจกับมา,าได้นะครับอยู่ที่บัดนเนินเพื่อส่วนมาพิมพจังหวัดอนอยเอ็ดต่้งอยู่่องตลาดหาเบึ้งยากหาเบึ้งยาผู้ังพ <c oughs> ้งก <c oughs> นกับไ่เคยเห็นว่านเป็นยังไงก็เลยท้ายถ้ำสิออกช่องสีออกจากโลกออนไลน์ให้เข้าเดบึงให้เข้าเดบุ้ศึกษา อยู่ในลอยเอ็ดกับมีวัดนี้วัดเดียวละครับตามที่เคยได้ยินได้เห็นได้ทราบมากว่ามีอย่างเบื้องแ้่กับต่างยูใสใยอยู่วัดเหนือตำบลสะคู่อำเภอสวนภูมิจังหวัดลอยเอ็ดแวะมาเบื้องมาชมเด้อพี่น้องที่มี่ภูมิศรธาอันโดยดี้กำลัง ูกระเบื้องเนาะเป็นหอโภมอัน mm hmm. พอด mm ีน้องต้องการเป็นเจ้าภาพก็สามารถติดต่อได้หลวงพ่อพระคู่โดยตรงพักคู่โดยตรงมีครับทางไหนทางดูนะแสดง เป็นโบมมัยง่ายลีบเห็บงนี่บึ้งตร่งๆง่ายห,หาบึ้งหยากควอร้อนชุนหลังกลาวันเป็นยังไงจะเลื่อยเห็ดไว้จะให้บึงบ้งอนุรักษ์ไว้ ก็เคยไเบิ้งว่าบ่มมันเป็นยังไงนี่ครับกำลังปูกระเบื้งองอ่าพี่น้องกำลังปิดตามมูนนี่กะภูมีปิตาท่าก็สามารถเป็นเจ้าภาพหรือว่าอยากทําบุญทํากุศลสางบุญสางสกุศลก็สามารถติดต่อ เดีตประคุณหลวงพ่อพระคู่อาทรอนปริยัติยางุจิตได้นะครับโดยตรงได้ก็ได้ที่วัดเหลืออำนดอสักพูนเพื่อส่วนตะพุ่มจังหวัดบอยเอ็ดหรือว่าผู้ที่กำลังติดตามช่องราชาสีบัตเตอร์ดิโอทีน่นีกันนะครับผมเดี๋ยวัวทีมเบอร์ทูเป็นไว้กับน้ำมาันก็ได้โบมน <c oughs> บึ้งนะครับผมสีผ้าสำรวจบึ้งผ้าสำรวจบึ้งผมกัดสิยุดบรรยายไว้ผมสีผ้าบึ้งบึ้งให้มันชัดๆที่มันเห็นเป็นจังใดผมกับว่าท่านหูนะครับผู้ที่ยุ่นี้เกิดไม่ใหญ่รุ่นไม่เคเห็นโอ้งามครับดังงาม เสาสีไม่ไม่ไม่แดงนะครับปีเสาอยู่เป็นไล่ไล่กระนกไล่ไทยงามไล่น้ำยศไล่น้ำยศก็บคู่หลวงพ่อเป็นไ่ไล่น้ำยศเนาะอ๋อเป็นท่อไปแต่ให้เข้าไหนบึ้งไหนเข้าได้นี่เก่าส่วนสิบบ่พี่นี่ีวัดเดียวนี่ครับที่วัดเหนือ ตำบลสักคู่อำเภอสวนตะพุ่จังหวัดลอยเอ็ดพูดเล่าพกับว่าตั้งยุไสหลี่ไปคอมเมนต์ในเฟซในได้ยังที่ผมที่โพดลงไปตั้งอยู่ใจกลางตลาดตลาดสดันที่น้องมาสวนนภูมเ่เห็นตลาดกะซ่ำมมาถึงมานึงแล้วนะครับผมตั้งยุไสนลังนาตลาดุนาตลาด สดเทศบาลอำเภอสวรรภูมิจังหวัด้อยเอ็ดเดอพี่นองเดอร์ฝากฝากไว้นี่ไงพอพีนองเคยบึงอ่าสีบึงขีข้างขาดไงยูวัดต่างๆกองเขาไงยูวัดเหน่อแต่มาวัดเหนือกองเขามีโบมโบมไงนะครับโบมไงสามบาทสรรี่มาตี ขอพรขอ,อยังได้ก็ไม่อาคาบ่ได้ไม่มาฆ่านะครับไม่มาฆ่า,ามีที่ขาม่านมีนะครับมีไปวัดร้ายวัดเขาเกิดสิมีพ้พญาขันขาดเกิดสิมนี้ลูกต่างๆนะครับอันนี้มาวัดเหนือนี่ Bồm Bồm, bà bố men bồm sao mà dạ Bồm, bồm nháy Bồm của bà nháy, nháy thật, nháy điên ạ Để xài lô trên, tặng của là phải ừ. <laughs> Nhiều bà đầy đọc Nháy, nháy đi à, Nói gì bà dân, dân มึงโบมแล้วผมสิผ้าไปกาบวรตการประพุตธรูปสองเลยก็ปีประจำวัดเหนือที่เจ้าไ่เจ้าพุทธศานิชนไห่ควาวมก็รุอยู่ต่างเมืองสีุูมอยู่ที่วัดเหนืออำเภอส่วนณภูมิจังหวัดลอยเอ็ดนะครับเดี๋ยวตามผมมาอยู่ในที่อุโบโสถอุโบโสถสางว่าท่านแล้วพลพี่นองต้องการ มี่จศรัทธาเนะครับสี่วมบริจาคในการสร้างบุญสร้างกุศลกับสามารถติดตอ่อลงพอ่อพระคู่อาทรเปรียติยางกิจิใดนะครับหรือว่าพระอาจารย์มหาอาภิชาตเชมิกิตโตผู้นะช่วยนะครับผมสามารถติตดต่อใดเอาผมสิผ้าไปบึงโบสนะครับโบสถ์ไปบึงเต้โบสครับไปบึง ไอ้ดงคอสองร้อยปีคงทีสักศิตและไข่ความกระลุกสักท่าของเจ้าขุมบัตดเหนือและเจ้าอำเภอส่วนจะพุ่มจวันลอยเอ็ดนะครับตามมาครับตอนนี้กำลังสั่งนะครับกำลังสั่งหนักหนักต่าง ต่างๆอันนี้คือ,อบอลลีโบรมหลอมหล่อชื่อบริออรบเวณดอก เด็กผูเรียนปร,ททริญญติีถ้มสุขันนะภูมิปิทยานะครับเป็นโรงเรียนสำหรับไปไปเผยพระเอกน่นสำหรับการศึกษาเป็นสายสามันะครับสามัญหรือว่าฝันถ้ำบาลีหรือว่านสามัญมอ หนึ่งหอดมาหกองาาค์พรมาพุ่งโบสถ์นักบุญองหรือว่าพระสุตตรูปองค์สาสิทธิ์สองร้อยปีนี่นะครับนี่คือหลวงพออองศศ่อองค์สาสิทธิ์สองร้อยปีนะครับ นี่คือบริเวณโบสถ์ประจำวัดเหนะือตำบลสักคิวอำเภอโฟนาภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังสาวเตวาบอท่านใดบริบูรณ์เสร็จสับนะครับสพนองต้องการรวมสาม,สามบุญสานบุญสว่วนรวมทั้งบุญกับสาม,มารถติดต่อ ท้าหลวงพ่อเจ้าวาดพระเดชพระคุณหลวงพ่อประคุณท่านเรียนพิยัติวิจัยแล้วก็เป็นการสา่งว่าสา่อุโบสถกับเรียกเสมือนสา่งค่ะเพราะว่าการสั่โบสถ์เป็นการเป็นมหากุศลอันใดแบบสั่งโบสถ์แล้วก็เฮ้ากับจีเรมาร่วม เลิ่มฉลองนะครับบ oh. ูด oh. ฎ์ในวัดหนื่งอำเภอสุนากุ้มจังหวัดระยอมีคือหลวงพ่อสองร้อยปีอนุโอ้ว่าโดนเติแลรวก็มันโดนเติบ ความเป็ลุกที่เช้าเต้นนก้บนุกมวยความศรัทธา,าที่หลวงพ่อสองบาทีนี่คือบริเวณในโบสถเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับด้านท่าเรเรียนปเปลี่ยนที่ถ้ำสุขพันธุ์พุทธญา

โรงเรียนประดิษฐ์ปิทามสุพรรณภูกิตยาหรือว่าวังสันสันว่าโรงเรียนประดิษฐหนึ่นะ,นะครับนี่คือบริเวณโดยโดยรอบโดยสังเกตนี่คือหอระฆัขงข้างพิมพ์นี่โบสถ์อีกจาตหนึ่ง นี่คือสำนักง,งานโรงเรียนเปฏิธรรมวัดเหนือนะครับผมโดย,อโดยอรอบพ่อพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับผมต้องการบุดหลานเขารงเรียนบวชเลียนเชียนอ่านบวชเลียนเชียนอ่านก็นเอามาฝากเป็นไดเเอ้์มีพานแนก ถ้ำบาลแีและปรากสามัญโดยตรงนะนี่คือหอหอา<อ>ะวงเรียนปริยกติติ่มมัดเน,นื้อผู้ตายถ้ำดนี้กระจบต่อจากันบวนเลียนเฉียนอันผู้ตีมีศรัท่าซึ่งอยาก ผมฟังลูกหลานในบรวรรพุทธศาสนาอยากให้ลูกหลานบวนเรียนเขียนอ่านก็นเอามาฝากในพระพี่น้องเด้อสามารถติดต่อ,ตอได้ที่สำนักงานตัวเรียนปริยัติธรรมบัดหนื่งนี่แผนธรรมบาลีและแผนสามัญแผนธรรมกัดนักธรรมชันตีหอดเอกแผนบาลีกับประโยคหนึ่งสองหอด เรียนทําเก่าไปอยู่และภานกนสามารถการศึกษากับเต๊หม้อหนึ่งหอดหม้อผม,มอนะครับผมวันนี้ผมขอหยุดการทายทําใบซ้ำนี้เด้โวรพิ่นที่เกียรติติดตามช่องราจชสีตอร์ดูขอขอบคุณครับ